สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายทั้งหลายสู่คู่สู่คนพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปของดวงจันทร์ตะวันทองพี่น้องป้องปายเอ้ยขอมีความสุขเด้อครับ มื้อนี้ก็สิมานำเสนอกับบทเพลงผ่านเมโลดี้ม่วนๆครับ คนหัวล้าน <laughs> นะครับ คนหัวล้าน คนหัวล้านนี่ก็ล้านนี่ล้าน <laughs> ล้านคนหัวล้านนี่มันล้านทั้งหัวล่างหัวบน <laughs> หัวล่างกับล้านหัวบนกับล้าน หัวบนนี่มันใส่สมอง หาเงินหาทองครับ <laughs> หัวบนนี่ คิดเพลงต้องใส่สมองใส่หมองหัวล้านเนี่ยใส่มันสมองว่าสิคิดเพลงแต่งเพลงจังได เล่นดนตรีอยู่จังได เวลาเพิ่นสั่งตัดต่อมิวสิกแต่งเพลงให้พงให้พระไปเทศน์แหลงเสีย เอ้ยมาสีตายไปแล้วคำมึง ยังอุ่นๆพระเวทใจว่าวุ่นคึดน้ำนองสะเม็นสาย มาสี ว่าสันไปสินี่ก็จะได้เงินในท้องกัน <laughs> หัวบนนี่คือได้เงินในท้องเลยคิดเพลงนั่นคิดพอดนั่นพอดนี่ไปเรื่อยๆก็สิได้เงินในท้องหัวบนนี่แหละครับใส่สมองแต่หัวล่างนี่ไม่ได้เลยหัวล่างเสียแต่เงินแต่ทองพี่น้องเอ้ย <laughs> บักปอบนี่ว่าได้ <laughs> บักหัวล่างตาเดียวไม่ได้หรอกเสียแต่เงินแต่ทอง <laughs> หัวบนหาเงินแต่ลมแต่ตายหัวล่างไปใส่มัน <laughs> ตัดมันถิ่มอยู่หัวล่างนี่ไว้ยังไม่ติ <laughs> เอาบ่ไหวก็บ่ได้เนาะยอมเสียเงินมาหัวนี่หาเงินนะพี่น้องหัวล่างเสียแต่เงิน <laughs> บักปอบหัวล่างเนาะ เอาฟังกับคนหัวล้านหัวเป่าไปยัง <laughs> มันเป่าไปประมาณก็ลืมส่วนไปติดลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยครับนะฟังคนหัวล้านนี่หัวนี่หาเงินหาทองเลี้ยงชีวิตเลี้ยงอันนั้นอันนี้ไปหลายว่าตัวหาเงินหาทองอันนั้น <laughs> หัวล่างผ่านเงินบอกหัวล่างมันผ่านอย่างเดียวเอาฟังครับพี่น้อง คนหัวล้าน <laughs> ขอบคุณครับที่เขาเมืองหัวล้านคนหัวล้านของสันเด้อขอให้มีความสุขสุขคนนะครับผม